ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
บนถนนคนทำทางนักสาธารณสุข ทั้งเชิงรับเชิงรุกที่บากบั่น งานส่งเสริมรักษาฟื้นฟูและป้องกัน
ฉัน
หลายพันวันหลายทศวรรษเพื่อพัฒนา ผลงานเด่นเป็นที่ประจักษ์
แบบ
ผู้คนรักศรัทธาพาสดใส คือนักสู้ถางทางให้ก้าวไกล คือนักสาธารณสุขไทยผู้ยิ่งใหญ่ชาววาริน
เพื่อพ่อหลวง แห่งไทย
นายอุทัย เลียงหิรัญถาวร สาธารณสุขอำเภอวารินชำราบ เกิดเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม พ.ศ. 2508 สมรสกับนางอารยา เลียงหิรัญถาวร พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ มีบุตรชาย นักกฎหมาย 1 คน ประวัติการศึกษา จบการศึกษา หลักสูตร ประกาศนียบัตรพนักงานอนามัย วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดขอนแก่น หลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี หลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนา ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อปี พ.ศ. 2530 ที่สถานีอนามัยสะพือ อำเภอตระการพืชผล ปี พ.ศ. 2533 รับราชการที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอตระการพืชผล ปี พ.ศ. 2536 รับราชการที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอดอนมดแดง ปี พ.ศ. 2542 รับราชการที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี ปี พ.ศ. 2546 รับราชการในตำแหน่งผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอสำโรง ปี พ.ศ. 2548 รับราชการในตำแหน่งผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอโขงเจียม ปี พ.ศ. 2550 รับราชการในตำแหน่งผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอตระการพืชผล ปี พ.ศ. 2551 รับราชการในตำแหน่งผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอเขื่องใน ปีพ.ศ. 2553 ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง สาธารณสุขอำเภอดอนมดแดง ปีพ.ศ. 2554 รับราชการในตำแหน่งสาธารณสุขอำเภอตาลสุม ปีพ.ศ. 2555 ถึง 2565 รับราชการในตำแหน่งสาธารณสุขอำเภอบุญทริก ระยะเวลา 11 ปี ย้ายมาดำรงตำแหน่ง สาธารณสุขอำเภอวารินชำราบ เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2566 จนถึงเกษียณอายุราชการในวันที่ 30 กันยายน พ.ศ. 2568 รวมอายุราชการ 38 ปี เครื่องราชอิสริยภรณ์ชั้นสูงสุด ประธรรมภรณ์มงกุฎไทย ความภาคภูมิใจ เป็นผู้บริหารที่ประสานงานทุกภาคส่วนให้อำเภอวารินชำราบเป็นอำเภอแรกของประเทศที่ประกาศใช้ธรรมนูญสุขภาพรองรับสังคมสูงวัยทั้งอำเภอในปี 2568 ได้รับโล่รางวัลบุคลากรดีเด่นเขตสุขภาพที่ 10 ประเภทรางวัลนักวิชาการสาธารณสุขประจำปีงบประมาณ 2568 ได้รับสรรหาให้ดำรงตำแหน่งประธานสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี วาระ 1 ตุลาคม 2568 ถึง 30 กันยายน 2570 คติประจำใจ เชี่ยวงาน ชาญวิทย์ ชิดนาย นางสุวารีศรีแสง นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านวังกางหุง เกิดวันที่ 1 ธันวาคม 2507 สมรสกับนายธำรงศรีแสง อดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโพใหญ่ มีบุตรชาย2 คน ประวัติการศึกษา จบการศึกษา หลักสูตรประกาศนียบัตรผดุงครรภ์อนามัย จากโรงเรียนผดุงครรภ์อนามัยขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น หลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พ.ศ. 2527 ตำแหน่ง เจ้าหน้าที่ส่งเสริมสุขภาพ1 สถานีอนามัยบ้านหนองโพ ตำบลโพสี อำเภอพิบูลมังสาหาร พ.ศ.
2533 รับราชการตำแหน่ง เจ้าพนักงานสาธารณสุขชุมชน 3 พ.ศ. 2540 รับราชการตำแหน่ง เจ้าพนักงานสาธารณสุขชุมชน 5 พ.ศ. 2545 รับราชการตำแหน่ง นักวิชาการสาธารณสุข 5 สถานีอนามัยบ้านทรายมูล ตำบลทรายมูล อำเภอพิบูลมังสาหาร พ.ศ. 2548 รับราชการตำแหน่ง นักวิชาการสาธารณสุข 6 สำนักงานสาธารณสุขอำเภอวารินชำราบ พ.ศ. 2549 รับราชการตำแหน่ง นักวิชาการสาธารณสุข 7 สำนักงานสาธารณสุขอำเภอวารินชำราบ พ.ศ. 2561 รับราชการตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลราชสำราญ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี 7 พฤษภาคม พ.ศ. 2565 รับราชการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวังกังหุง พ.ศ. 2568 รับราชการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวังกังหุง นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ รวมอายุราชการ 41 ปี เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ผลงานเด่น ปีพ.ศ. 2562 ส่งผลงาน อสม.ดีเด่นระดับเขต สาขาสสมช. ปีพ.ศ. 2567 โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวังกังหุง ได้รับคัดเลือกเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดีเด่น ระดับจังหวัดอุบลราชธานี และรับคัดเลือกนำเสนอในระดับเขตสุขภาพที่ 10 คติประจำใจ ซื่อสัตย์ ขยัน อดทน นางทัศนีกองเพียร พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคำขวาง เกิดวันที่ 31 พฤษภาคม พ.ศ. 2508 สมรสกับนายธนาคมกองเพียร อดีตนายอำเภอวารินชำราบ มีบุตรธิดา2 คน ประวัติการศึกษา จบการศึกษา ประกาศนียบัตรพยาบาลและผดุงครรภ์ระดับต้น เร่งด่วนรุ่นหนึ่ง จากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี สรรพสิทธิประสงค์ จังหวัดอุบลราชธานี พยาบาลศาสตร์บัณฑิต จากวิทยาลัยพยาบาลศรีมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม การพยาบาลเฉพาะทางสาขาเวชปฏิบัติทั่วไป การรักษาโรคเบื้องต้น จากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสรรพสิทธิประสงค์ จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อปี พ.ศ. 2528 ตำแหน่งพยาบาลเทคนิค โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุชินารายณ์ อำเภอกุชินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ พ.ศ. 2531 ตำแหน่งพยาบาลเทคนิค โรงพยาบาลกำมะลาไสย อำเภอกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ พ.ศ. 2532 ตำแหน่งพยาบาลเทคนิค สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์ พ.ศ. 2541 ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพ โรงพยาบาลเขาวง อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ พ.ศ. 2546 ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพ โรงพยาบาลหนองกรุงศรี อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ พ.ศ. 2551 รับราชการตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาลกันทารม อำเภอกันทารม จังหวัดศรีสะเกษ พ.ศ. 2553 ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโพใหญ่ อำเภอวารินชำราบ พ.ศ. 2558 ถึง 2568 ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคำขวาง อำเภอวารินชำราบ รวมอายุราชการ 40 ปี เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ผลงานเด่น ปีพ.ศ. 2567 ได้รับเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติ พยาบาลที่ทรงคุณค่าด้านการพยาบาลที่ปฏิบัติงานและอุทิศตนเพื่อประโยชน์แก่องค์กรและวิชาชีพพยาบาล เนื่องในวันพยาบาลแห่งชาติ 21 ตุลาคม พ.ศ. 2567 จากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสรรพสิทธิประสงค์ อุบลราชธานี ปีพ.ศ. 2568 ได้รับโล่เกียรติคุณศิษย์เก่าดีเด่นด้านการพยาบาล และได้รับใบประกาศเกียรติคุณ เป็นผู้ที่อุทิศตนในการปฏิบัติหน้าที่จนครบเกษียณอายุราชการ ประจำปี 2568 จากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสรรพสิทธิประสงค์ อุบลราชธานี คติประจำใจ พอใจในสิ่งที่มี ยินดีในสิ่งที่รับ นางเพลินพิศ สายคำพา หรือพี่เพลิน เกิดวันที่ 31 มกราคม พ.ศ. 2508 สมรสกับร้อยตรีแสวงสายคำพา มีบุตรธิดาด้วยกัน2 คน ประวัติการศึกษา จบการศึกษา ประกาศนียบัตรการแพทย์แผนไทย อายุรเวช วิทยาลัยสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี ปริญญาศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาการจัดการทั่วไป มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ปริญญาการแพทย์แผนไทยบัณฑิต สาขาการแพทย์แผนไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อปีพ.ศ. 2551 ตำแหน่งเจ้าพนักงานสาธารณสุขชุมชน 2 โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโพใหญ่ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี พ.ศ. 2556 ตำแหน่งแพทย์แผนไทยปฏิบัติการ โรงพยาบาลวารินชำราบ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี พ.ศ. 2559 ตำแหน่งแพทย์แผนไทยปฏิบัติการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลก่อ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี พ.ศ. 2562 ถึง 2568 ตำแหน่งแพทย์แผนไทยชำนาญการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลก่อ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี รวมอายุราชการ 17 ปี เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ผลงานเด่น ปีพ.ศ. 2551 ผลงานดีเด่นด้านพฤติกรรมบริการ ผู้รับบริการประทับใจจากโรงพยาบาลวารินชำราบ ปีพ.ศ. 2556 บุคคลทรงคุณค่าอยู่เคียงคู่องค์กร เป็นระยะเวลา 28 ปี จากโรงพยาบาลวารินชำราบ ปีพ.ศ. 2563 พื้นที่ต้นแบบดีเด่น ด้านการแพทย์แผนไทย การแพทย์พื้นบ้าน การแพทย์ทางเลือก จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี ปีพ.ศ. 2566 เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติด้านการแพทย์แผนไทยดีเด่น ระดับเขตสุขภาพ คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ตอนเป็นข้าราชการชั้นผู้น้อยผมก็เล่าให้ฟังละครั้งเนาะผมถือคติ3ช เชี่ยวงาน ชาญวิทย์ชิดนาย เชี่ยวงานก็คือต้องรู้จักงานในหน้าที่ตัวเองให้ชำนาญ ที่ได้รับมอบหมายเนี่ยได้รับมอบหมายอะไรถึงเราจะไม่เคยเรียนรู้มาก่อนเราก็ต้องเรียนรู้งานชิ้นนั้น ให้ได้นะครับ ชาญวิทย์ก็คือเรียนไปเถอะ เดี๋ยวมันจะมีโอกาสเปิดเองในอนาคตฉะนั้น การศึกษาเรียนรู้ เป็นเรื่องสำคัญให้เรียนรู้สม่ำเสมอ สุดท้ายชิดนายชิดนายเนี่ยไม่ใช่การประจบนะครับเป็นเรื่องการที่เข้าใกล้ผู้บังคับบัญชาแล้ว ก็จะรู้ว่าผู้บังคับบัญชาชอบอะไรที่เราจะทำงานสนอง ความต้องการนโยบายของท่านได้อย่างถูกต้องนั่นก็ เป็น3เรื่องที่ ใช้ในการปฏิบัติ
ฝากข้อคิดให้น้องๆนะคะ อยากให้น้องๆนี่ได้เรียนรู้ในการทำงาน ให้เป็นแก้วน้ำที่ว่างเปล่านะคะ แล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะได้ฝึกปฏิบัติงานทำงานอย่างเต็มที่ในงานที่เรารักนะคะ จะได้เกิดความก้าวหน้าทำงานออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ
แล้วหลักในการ ให้บริการคนไข้นะคะ อยากให้ยึดผู้รับบริการเป็นศูนย์กลางนะคะ ให้การบริการด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ คิดเปรียบเสมือนว่าคนไข้ทุกคนเป็นญาติพี่น้องของเรานะคะ ถ้าคนไข้เขากลับบ้านด้วยรอยยิ้ม มีความทุกข์ทรมานให้พ้นจากตรงนั้นเราก็มีความสุขไปด้วยนะคะ
ท้ายนี้นะคะดิฉันก็ต้องขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้อำนวยการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกท่านนะคะ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขทุกท่านนะคะ ที่ได้ร่วมกันมานะคะ และท่านก็ได้ส่งเสริมสนับสนุนการทำงานของดิฉันมาตลอดนะคะ
ก็ต้องขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่ได้สนับสนุนการทำงานของผมในตลอดเวลา 2 ปีที่อยู่ด้วยกันมา สร้างความภาคภูมิใจในความเป็นชาววารินชำราบ ก็ขอให้ มีความสุขในการทำงานตลอดไปนะครับชีวิตครอบครัวที่อบอุ่น นะครับเติบโตก้าวหน้า ในเส้นทางชีวิตและการครับขอบพระคุณครับ
คืนสู่บ้านเรา รักเรา ไม่มีเปลี่ยนแปลง ความคิดถึง ยังรุนแรง คอยแอบแฝง ความห่ว งใย อวยพรฝากสายลม ทุกระทม จงห่างไกล สุขภาพพลานามัย สุขสดใส นะคนดี สุขภาพพลานามัย สุขสดใส นะคนดี